ก็เพื่อนๆท่านใดถ้าจะเอาไปจ้างช่างกระเบื้องก็คุยคุยให้ชัดเจนเนาะว่าอ่านายช่างต้องมีนี่ทำอะไรครับช่างเจต
ใช่ครับ ครับอ๋อกำลังดูช่างปูกระเบื้องครับ ตรวจงานครับ
อืม อ้าวแล้วช่างกระเบื้องเนี่ยเขามี ข้อตกลงยังไงบ้างครับที่จะเข้ามาเป็นช่างกระเบื้องในโครงการนี้
ก็หลักๆเลยครับ ตามมุมเนี่ยครับคือต้อง ไม่ร่อน ครับตามมุมแล้วก็ใช้ตัวกิ๊บล็อกครับ
อืม อืม
ต้องล็อกทุกมุมครับ
ก็คือจุดเสี่ยงของมันเนี่ย
ครับเก็บเสียง
มันจุดเสี่ยงของมันก็คือตรงกะตรงกลางเนี่ยยังไงก็เต็มอยู่แล้วปูนเนี่ยเนาะแต่ส่วนใหญ่ที่มันจะเกิด
ครับ ครับ
defect ก็คือตามขอบตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับส่วนมากจะตรงมุมนะครับ
อ๋อแล้วก็จะเน้นหน่อยใช่ไหมครับอ๋อข้อตกลงสำหรับ
ครับ แล้ว
พี่ช่างกระเบื้องเนาะ
ครับผม
นี่เขาเรียกอะไรอ่ะฮะ ฮะอันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ตัวล็อกกระเบื้อง
ตัวล็อกกระเบื้องตัวปรับระดับ
ครับ
ครับ
ปรับระดับ
อืมก็
ปรับระดับ
มันมันต้องใส่ถี่ขนาดนี้เลยไหม
ใส่ถี่ครับเพราะว่ามันเป็นลายแรนดอมมันโก่ง
อ๋อก็อยู่ที่กระเบื้องด้วยอยู่ที่ตัวกระเบื้องด้วยแล้วก็อยู่ที่
ใช่ครับ อยู่ที่ตัวปรับเลยว่าเราจะ ว่าเราจะใช้ตัวปรับกี่กี่ตัว
อ่าโอเค
ครับสมมติสมมติถ้าไม่ใส่ตรงกลางเนี่ยบางทีมันอาจจะโก่งขึ้นอีก ครับล็อกที่ถี่เลยครับ
อืม อันนี้อยู่ในข้อตกลงของการจัดจ้างของ ช่างกระเบื้องเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อเป็นข้อตกลงแรกเลย
ครับ
อืมก็เพื่อนๆท่านใดถ้าจะเอาไปจ้างช่างกระเบื้องก็คุยคุยให้ชัดเจนเนาะว่าอ่านายช่างต้องมีตัวปรับนะครับแล้วก็อ่าตรงตรงไหนนะอีกจุดหนึ่งท่อโอ้ท่อท่อทำไมอ่ะ
ใช่ครับ ครับ ตรงท่อครับเนี่ยตรงท่อครับ ต้องให้พอดีกับกระเบื้องเลยครับอย่าให้หุบเข้าไปหรืออย่าให้โผล่ออกมานอกจนเกินไปครับ
อืม
นั้นเดี๋ยวมีปัญหาเวลาเรามาต่อสายน้ำดีครับ
อ่า ก็บางบางบางเพื่อนๆบางท่านอาจจะใช้ช่างประปาแต่ของเราใช้เป็นช่างกระเบื้องเนาะ
ครับ ช่างกระเบื้องครับ
โอเคโอ้พอโอ้
จะได้รู้ระดับเลยครับ
มันพอดีเลยเอาพอเวลาฝาชิ่งมาครอบมันก็จะเป๊ะเลย
ครับ
อ่าแล้วข้างในเนี่ยข้างในมีข้อแนะนำไหมครับในช่างแจ็คว่าต้องใช้แบบไหน ตัวนี้ข้อตกลงอ๋อเป็นทองเหลือง
ใช่ครับเป็นทองเหลือง
ทองเหลืองครับ
ต้องเป็นทองเหลืองเนาะ
ใช่ต้องเป็นทองเหลืองครับ
ครับ
โอเค ก็ยืดอายุการใช้งานด้วยแล้วก็เวลาเราขันแน่นๆอาจจะแตกเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่อาจจะแตกอาจจะหวานได้
อืม อืมโอเคโอ้ได้ อันนี้ก็ถ้าช่างกระเบื้องท่านไหนจะเข้ามาในโครงการก็ข้อตกลงประมาณนี้
ครับ
สบายสบายโอเค ขอบคุณครับ